แน่นอนว่าธีมเปิดเมืองนะคะ หลายๆคนก็มองไปที่ไฮไลท์ของกลุ่มอุตสาหกรรมด้านการท่องเที่ยวนะคะ ล่าสุดค่ะสำหรับทางด้านของทททเองนะคะ มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากกันค่ะ ซื้อก่อนเที่ยวทีหลังนะคะ ทางด้านของทททค่ะ จัดโปรโมชั่นลดราคาที่พักช่วยผู้ประกอบการโรงแรมฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ค่ะ คุณยุทธศักดิ์สุภัสสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกล่าวว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลให้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวมีการชะลอตัวโดยเฉพาะภาคธุรกิจโรงแรมของไทย อัตราการเข้าพักมีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องทททจึงจัดทำโครงการ Unseen New Series น้ำใจไทยช่วยไทย ซื้อก่อนเที่ยวทีหลัง รวบรวมโรงแรมรีสอร์ทกว่า ห้าสิบ แห่งทั่วประเทศ จัดโปรโมชั่นที่พักราคาถูกเช่นอนันตราหัวหินรีสอร์ทราคาเริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บาทต่อคืน อนันตราบ่อผุดเกาะสมุยรีสอร์ทราคาเริ่มต้น สามพัน บาทต่อคืน อาวานีพลัสไม้ขาวภูเก็ตสวีทแอนด์วิลล่าห้องสวีทหนึ่งห้องนอนราคาเริ่มต้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคืน แคนทาลีฮิลเชียงใหม่ราคาเริ่มต้น สองพันสี่ร้อย บาทต่อคืน เดอะเฮเว่นเขาหลักราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อคืนขณะเดียวกันค่ะ ทททยังได้เตรียมพร้อมเปิดตัวแหล่งท่องเที่ยวใหม่ ทั่วประเทศไทยอีก ยี่สิบห้า แห่งนะคะ แหล่งท่องเที่ยว Unseen New Series ครอบคลุมภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคใต้ และภาคกลาง เพื่อรอต้อนรับการกลับมาของนักท่องเที่ยว หากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ดีขึ้น ติดตามข้อมูล Unseen New Series ได้ที่ Facebook Amazing Thailand หรือโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ หนึ่งหกเจ็ดสอง เพื่อนร่วมทางค่ะ